อาการตากระตุกหรือตาเขม่นมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือการที่ลูกตากระตุกเป็นจังหวะด้วยทิศทางและความแรงที่ต่างกัน ส่วนใหญ่เกิดจากการล้าของกล้ามเนื้อตาครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือเปลือกตากระตุก ส่วนใหญ่เกิดจากการที่มีกระแสประสาทมากระตุ้นกล้ามเนื้อ เปลือกตาและใบหน้ามากเกินไป ก็ทำให้เปลือกตาหดเกร็ง และกระตุกเป็นพักๆ ซึ่งกล้ามเนื้อใบหน้าและมุมปากก็อาจจะมีการกระตุกร่วมด้วยนะครับ นอกจากนี้ผู้ที่มีอาการเส้นเลือดโป่งพอง หรือมีเนื้องอกกดทับเส้นประสาทบริเวณเปลือกตา ก็อาจจะมีอาการกระตุกเกร็งผิดปกติได้นะครับ หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็อาจจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราได้นะครับ การสูบบุหรี่อดนอนและความเครียดนั้นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการตากระตุกขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าอาการตากระตุกนี้เกิดขึ้นบ่อย หรือว่านานเกินไปควรรีบปรึกษาคุณหมอโดยด่วนนะครับ เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตานั้นเกิดอาการหดเกร็ง และเปลือกตาปิดลงมา และทำให้มองไม่เห็นได้ในที่สุดนะครับ